ดีดี้ชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปร่วมค้นหาเรื่องราวสุดลึกลับด้วยการพาไปเปิดตำนานของต้นโพคล้ายพญานาคเจ็ดเสียนมีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีตำนานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและจะอยู่พิกัดไหนตามไปหาคำตอบให้ถึงที่เลยค่ะ นี่คือภาพมุมสูงแสดงให้เห็นถึงความสูงใหญ่ของต้นโพโบราณเห็นไหมคะอยู่ตรงกลางๆอะค่ะคุณผู้ชม ต้นโพต้นนี้มีอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีขนาดลำต้นเส้นรอบวงยาวกว่าสิบสองเมตรมีลักษณะพิเศษก็คือแผ่ขยายแตกช่อกิ่งก้านออกมาเจ็ดช่อใหญ่ นี่แหละค่ะจึงกลายเป็นที่มาของตำนานต้นโพเจ็ดเสียนคล้ายพญานาคแห่งวัดโพไซตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ก็เชื่อว่าบริเวณนี้มีพญานาคคอยปกปักรักษาส่งผลให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาต่างเดินทางมาขอพรขอโชคลาภตามความเชื่อ เล่าเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วดีดี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเกิดคำถามในใจนะคะว่าเพียงแค่ต้นโพแผ่ขยายแตกช่อกิ่งก้านออกมาเจ็ดช่อใหญ่เนี่ยทำให้กลายเป็นที่มาของตำนานต้นโพเจ็ดเสียนพญานาคเลยหรือ แล้วมีอะไรที่บ่งชี้ถึงความเป็นพญานาคมากกว่านี้หรือไม่เดี๋ยวเราให้พระมหาสมบูรณ์ปัญญาวุฒโธอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าอาวาสวัดโพไซมาให้คำตอบกันเลยค่ะ
ต่างกับต้นโพต้นนี้ยังไงบ้างครับ
มีล่ำลือ
ครับ
ครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่น่ะ เห็นทุกสิบห้าค่ำเขาจะมีดวงไฟ ดวงไฟนี่ ออกออกจากต้นโพ
อ๋อ เสด็จออกไปนะครับ
ครับเสด็จออกไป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 ที่ทุ่งนา
ภูลังกาเหรอครับ
ครับทุ่งนาไปโซนนู้นแหละครับ
อ๋อ อ๋อ กี่ลูกครับผมส่วนใหญ่
เขาจะเห็นเป็นลูกทีละลูก บางทีก็เห็นจากจากต้นโพและเสด็จเข้าเข้าอุโบสถ
อ๋อ อุโบสถ อ๋อ
พระมหาสมบูรณ์ยังบอกด้วยนะคะว่าการที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นแสงประหลาดหรือที่เรียกว่าแก้วเสด็จออกมาจากต้นโพต้นนี้ก็เชื่อกันว่าเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ของพญานาคถือเป็นความเชื่อความศรัทธาขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลเน้นย้ำตรงนี้นะคะขณะที่ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่บริเวณหน้าวัดนะคะอายุเจ็ดสิบปีท่านนี้ค่ะเล่าว่าตัวเองเนี่ยก็เคยเห็นกับตาในวันพระใหญ่บางคืนนะคะว่ามีแสงประหลาดเนี่ยพวยพุ่งออกมาจากต้นโพต้นนี้จึงเชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ยมาแสดงปาฏิหาริย์ให้ตัวเองเห็นจริงๆนะคะดีดี้เน้นย้ำนะคะว่าตำนานต้นโพเจ็ดเสียนอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเล่าสืบทอดกันมาแล้วก็มีเสียงการันตีจากเจ้าอาวาสวัดในพื้นที่ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ